สวัสดีครับ
ครับ
ผมแม็กกรทัศน์รุจิรนาวรพันธ์นะครับผม
ครับผมส่วนผมนัทณัฐสิทธิ์ครับ
ครับผมพวกเรามาจากนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับ
ครับผมแม็กนัทครับ
เอ่อวันนี้เป็นงานออกอีเวนต์กัน
ครับ
กับ Slim Concept
โอ้ย ก็
ตื่นเต้นมาก
เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆเหมือนเป็นอีเวนท์ที่แบบว่าได้กลับมาเจอกับมิมิแบบเต็มตัวครับผมก็วันนี้ก็มีแบบว่ามิมิแล้วก็แบบพี่ๆทุกคนมาหากันเยอะมากๆครับก็รู้สึกดีใจมากๆไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ครับผมเป็นแบบครั้งแรกของพี่แม็กกับนัทด้วยเนาะที่แบบทุกคนมาหาเยอะมากประทับใจมากๆครับ
ครับผม ครับผม ครับก็ขอบคุณทาง Slim Concept นะฮะที่ให้โอกาสพวกเรานะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนเปิดงานนะฮะมันเป็นร้องเพลงใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็ก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ผมร้องเพลงที่จับไมค์ร้องเพลงฮะก็แต่ว่าออกมาดีนะมีนัดคอยช่วยก็คือแบบออกมามั่นใจมากขึ้นครับ
อืม ใช่ครับ อืม <chuckles> โอ้ ยคุณเองคุณก็ดีอยู่แล้ว
ก็มั่นใจมากขึ้นนะฮะ
<chuckles> ครับผม
เรียกเรียกได้ว่านี่เป็นอีเวนต์คู่แรกในรอบปีเลยปะเดี่ยวคู่
ครับ
อืม
ก็มีมีมีก่อนหน้านี้ครับแต่ว่าก็
แต่ว่าเหมือนจะเป็นเป็น
เรียกว่าอีเวนต์ใหญ่
ใช่อีเวนต์ใหญ่ครับอันนี้ครับ
อีเวนต์ใช่ครับอันนั้นจะเป็นแบบเหมือนไลฟ์ในสตูสตูดิโอมากกว่าครับ
ครับ ครับใช่ ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็อยากมีอีกเรื่อยๆนะ
อืม ใช่ <chuckles> ครับผมก็ Slim Slim Concept เนาะ
ครับผม
ไม่ใช่อะไรก็ได้แต่ว่าต้องดีที่สุดเท่านั้นนะครับผม
ครับผมน่ารักมาก
อ่า
อ่ะถามหน่อยวันนี้มีแฟนๆมาหาเยอะมาก
อืม
ครับ
เลยเป็นยังไงคือ
ครับ ก็
ครับ
ปลื้มไหม
ตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นสุด
ครับ ตอนแรกก็คุยกับน้องครับก่อนก่อนที่จะมาก่อนที่จะมาถึงงานก่อนที่มาถึงงานนะก็คุยกับน้อง
ๆอืม ครับ
นะครับก็ก็คุยกันว่าแบบเออคนจะมาหาเราเยอะไหมจะมาให้กำลัง่ใจเราเยอะไหมนะครับแต่พอเรามาได้เห็นทุกคนแล้วก็คือคือตื่นเต้นขึ้นไปอีกเพราะว่าเอ่อคนมาให้กำลังใจเราเยอะมากๆนะครับผมขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาหาพวกเรานะ
ใช ผม อืม ใช่แล้ว ขอบคุณมากๆครับผมแล้วเหมือนเป็นอีเวนต์แรกหลังจากที่แบบซีรีส์
ครับ ครับ
on air ไปแล้วด้วยนะครับก็
ครับ
โหรู้สึกได้แบบแบบรู้สึกประทับใจกับกระแสตอบรับมากๆเลยครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาหาจริงๆครับ
ครับอา
เรียกได้ว่ากระแสของเฮียอี้และคนเดียวก็คือแรงมากกับ
อืม อืม
อี พี ล่าสุดที่ผ่านมา
อ๋อครับโซฟาบ้านเฮียอี้ครับ
อืม
เออเป็นยัง
<chuckles>
ครับผม
ไงคะ
ครับก็เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
<chuckles> เป็นยังไงครับ เป็นยังไงล่ะครับ
ก็บอกเลย
<chuckles>
ก็
ดูดิ
รอที่โซฟานะครับเดี๋ยวทำงานเสร็จกลับมาหา
แหมทำไปเป็นพูดแล้วตอนนั้นก็แบบขอไปทำงานก่อนนะอยู่ๆก็ลุกไป
<laughs> ครับ <chuckles>
ที
ก็เป็น
อ่ะ
อี พี ทำให้กระทำให้เป็น อี พี ที่กระแสแรง อี พี หนึ่งเลยนะครับ
อืม
แล้วก็มีติด Trend ถึงสองวัน
ใช่ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ช่วยกัน
ใช่ ก็เหมือนยอดทวิตทั้งหมดนี่คือแบบสองล้านกว่าเลยเนาะครับ
ใช่ที่ ใช่ ใช่ครับแล้วก็
คือแบบเยอะมาก
ให้กำลังใจกันก็คือไม่ค่อยได้นอนเลยตอนนั้นก็คือไถดูแฮชแท็ก
ๆนั่งดูแบบ
กันตลอดเลย
เติมพลังเติมกำลังใจกันแบบทั้งคืนครับ
ครับ
ใช่
ก็
เรียกได้ว่า mention ดังตลอดเลย
ใช่ครับ
โอ้โห ดีดีครับเปิดสั่นไว้ครับเลยเลยไม่มีเสียงครับผม
<chuckles>
<chuckles>
ครับผมก็รอติดอี
อ่ะถามหน่อยเฮียอี้ตอนที่
พีต่อๆไปด้วย
เออ
ตื่นมาเห็นน้องคนเดียวนั่งไขว่ห้างแล้วคุณรู้สึกยังไงคะ
โอ้
อืม
แซ่บไหมคะ
โอ้โฮก็เป็นเป็นมุมของคนเดียวที่เฮียอี้แทบจะไม่เคยได้เห็นเลยนะครับในในตัวของเฮียอี้อะครับก็รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าแต่พอเฮียอี้หันไปปุ๊บ
อืม <chuckles> อืม
คนเดียวก็กลับมาแบบ เป็นคนเดียวแบบเหมือนเดิมเลยจริง
ครับ
ๆ ก็อยากให้ อยากให้รู้สึก feel free เลยนะครับเวลาอยู่ด้วยกันไม่ต้องเกร็งนะครับผม
โอ้โฮ
<chuckles>
ใครจะไปไม่เกร็งไหวล่ะครับ ก็ดูคุณเขาแบบส่งแบบว่ารังสีอำมหิตมาขนาดหาเราขนาดนั้นอะเนาะ แต่ว่าถึงจะตอนเฮียอี้เขาจะแบบเป็นยังไง แต่ว่าตอนเป็นพี่แม็กเขาก็คนละแบบครับผม
โอเค ๆ ขอบคุณที่ปิดดีครับ <chuckles>
นี่ตอนแรกนี่กัดฟันเลยนะ ตอนเมื่อกี้มองหน้ากัดฟันผมแล้วนะ
ส่ง inner ไปครับ
ถามก่อนห่วงป่ะเนี่ยพี่แม็กห่วงน้องเปล่า
ห่วงครับ
โอ้ยไม่คิดเลยตอบเร็วๆน้องห่วงพี่แม็กไหม
ห่วงมากครับ
อ้าว
น้องนัทห่วง
ห่วงครับผมห่วงครับ แต่ว่ามีมีคนชอบมาจีบเยอะครับผมมีหมายถึงแบบ
ขอให้เชื่อใจกันครับ
<chuckles>
หมายถึงอะไรตอนนี้เหรอ
อ๋อหมายถึงก็ขนาดยืนอยู่ข้างๆกันก็ยังมีหม่ามี้อยากจะจีบพี่แม็กตลอดเวลาเลยครับผม้
โอ
ครับผม
งั้นถามน้องนัทหน่อย
นะครับนี่ครับอาจจะข้างๆผมด้วยนะครับ <chuckles>
<laughs> งั้นถามหน่อยถ้ามีคนบอกว่าพี่แม็กหล่อมากอยากขอเป็นแฟนจะตอบว่าอะไรถ้าเป็นน้องนัท
อืม อ่าครับผมก็
อ่ะให้เวลาคิดหนึ่งสองสาม
ก็ ครับก็แล้วแต่แล้วแต่พี่แม็กเขาเลยครับผมเราก็บอกว่าก็โอเคครับแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่ตกลงกับพี่แม็กเองว่าพี่แม็กเขาจะเป็นให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับโอเค
ก็ให้ไปให้เน้นเป็นเรียกว่าสงบศึกแล้วก็ให้เขาแบบไปคุยกันเองดีกว่าครับผม
อ๋อมันจะอยู่แบบสวยๆ
ใช่ ใช่ครับเรารู้อยู่แล้วแบบว่าเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใจดีใจดี
เออ
ครับ
<chuckles> มั่นใจ
คุณมั่นใจ
<chuckles>
งั้นถามพี่แม็กหน่อย
ครับ
อืม
ครับ
ถ้ามีคนบอกว่าน้องนัทน่ารักอยากขอจีบจะบอกเขาว่าอะไร
อืม
ครับ ก็ถ้าน้องนัทน่ารักผมก็จะเสริมว่าใช่ครับ แต่ถ้าอยากจะขอจีบก็บอกว่ายากครับ เพราะผมจีบอยู่ครับ
เอ้ยจีบติดยังคะ
ต้องถามน้องนัทครับ มีหวั่นไหวบ้างไหม
ครับผม
มีหวั่นไหวบ้างไหมครับ
ก็ต้องต้องถามว่าแต่ก่อนกับตอนนี้นี่ต่างกันแค่ไหนอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
หมายถึงตัวนัทใช่ไหม
ทั้งตัวพี่ด้วย ทั้งคู่เนี่ยแหละครับผม
เนี่ยคุณไม่รู้หรอกเขาจีบคุณอยู่
อืม
หันไปดูแววตาพี่
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกหมามีมายืนข้างๆให้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะดีกว่า
สามปีแล้วต้องใจอ่อนนะนัท สามปีแล้วนะ
ส่ายไปส่ายมาครับ แสดงว่าเขิน
ใจอ่อนหรือยัง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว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 แม่ดุครับ
ครับผมเดี๋ยวให้มันเดี๋ยวเราดูใช่ครับเดี๋ยวแม่ดุครับเดี๋ยวยังไม่ได้ขออนุญาตหมามีเลยด้วยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมามีเป็นคนตกลงดีกว่าครับ
อ๋อมันเป็นมามีของคุณเหรอ
มันเพิ่งสามปีเองหมามีเขายังเคยบอกเลยว่าแบบใช่นี่อีกอีกนานเลยครับลูกแบบว่าไม่ต้องรีบเรียนจบนะแบบว่าให้เรียนต่อปริญญาโทนี้ไปเลยไม่ต้องรีบเรื่องความรักอะไรอย่างงี้ครับ
พี่แม็กรอไหวไหมคะ
ใช่ค่อยๆเป็นค่อยไปไปก่อนอืม
ก็ไม่คิดว่าจะไปไหนอยู่แล้วครับ
เอออะค่ะงั้นถามหน่อย อี พี ต่อไปความแซ่บของคู่นี้จะไปในระดับ
ครับ
อี พี ไหน
อืม
อ่า อี พี ต่อไปก็จะเป็น feel ว่า จะพูดไงดี เป็น feel ว่าไป ไปเคลียร์ใจกันดีกว่าหมายถึงว่าออกไปข้างนอก
อืม
หาบรรยากาศโล่งๆ
ใช่ครับใช่ถ้าถ้าอยู่ในบ้านมันเครียดมากๆแบบว่าเราก็ออกไปสูดอากาศข้างนอกไปหากิจกรรมอะไรที่มัน
ไปหากิจกรรมทำเคลียร์ใจกันดีกว่า ครับ
ทำแล้วมันผ่อนคลายดีกว่าครับให้ผู้ชมผ่อนคลาย
ครับ ครับ นะฮะ ก็
อืม
แต่อยากให้ อยากให้ติดตามจริงๆฮะ เพราะว่าทางพี่ออฟก็บอกแล้วฮะว่าเปลี่ยน YouTube เป็น สิบแปด บวกด้วยนะครับ
เอ
อี พี หน้า
อการแสดงว่าคู่คุณก็ต้องแซ่บแข่งกับคู่ยำไข่เค็มสินะ
อ๋อ อันนี้ยังบอกไม่ได้ครับ
ครับผม
คู่คุณจะมาเป็นเมนูอะไร
อ๋อ
จะมีบ้างไหมของเขาบ้างไหม
อืมอาจจะเป็นแบบว่าเป็นอาหารแบบอาหารถ้าเกิดคู่นั้นเขาเป็นยำไข่เค็มเป็นอาหารไทยของผมน่าจะเป็นแบบอาหารทางแบบอิตาเออใช่ครับอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
สปาเกตตี้ไหม สปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอ
ครับผม
แต่ไม่เลี่ยนนะ
อ
ครับไม่ไม่ไม่เลี่ยนครับผม
นัดรู้ตัวยังพี่เขาจีบตลอดเลยอะ
นั่นน่ะสิครับ
พี่ว่าต้องรู้ตัวแล้วนะคนเนี้ย
ผมผมควรทำไงอะพี่
ถ้าเขินจะทำตัวไม่ถูกผมเข้าใจครับ
อ่าถ้าทำตัวไม่ถูกไงก็รับรักไปใช่ไหมคะคุณ
ครับ
ใช่
โอ้โห
อยู่เฉยๆก็พอ
ก็บอกแล้วหม่ามี้ไม่อนุญาต
ครับ
ครับ
อ่าอ่างั้นให้ทั้งคู่ฝากซีรีส์หน่อยค่ะแล้ว
อืม
ครับ
ก็ฝาก Slim Concept ให้กับแฟนๆหน่อย
ครับผมก็อยากจะฝาก Slim Concept ไว้ด้วยนะครับผมก็ ไม่ใช่อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าต้องดีที่สุดเท่านั้นนะครับผม
ครับ ครับผมอ่า
ฝากไว้ด้วยครับ
ครับผมมาดูแลสุขภาพได้เลยนะครับผม
แล้วก็
มีครบวงจรเลยที่ Slim Concept นะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะฮะ นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น
อืม
อี พี แปด แล้วกำลังเข้มข้นเลยนะครับก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ